สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลวงพ่อทวดนะครับ เขาใหญ่ ซึ่งผมก็แขวนเหมือนกันครับ หลวงพ่อทวด วันนี้เราก็มาหาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ไปดูกันครับ หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เราวันนี้เรามาแวะไหว้หลวงพ่อทวดที่เขาใหญ่นะครับ สองข้างก็เป็นร้านอาหารนะฮะของฝาก อืม ไปดูกันนะฮะ มาก็มีบูชาช้างเผือกคู่บารมี หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ น่าจะมีเป็นการลอดท้องช้างเนี่ยฮะ โอ้ ลอดท้องช้าง แล้วก็บริจาคตามจิตศรัทธา อ้าว นี่เราเดินลอดท้องช้างมาแล้วนะ
หลวงพ่อทวดเขาใหญ่นี่มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตรนะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่สำหรับผู้มีจิตศรัทธาได้มาทำการกราบไหว้บูชากันนะครับ ธูปเทียนนี่สามารถเดินไปหยิบได้เลยนะครับ ก็บริจาคตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ
อุ้ย อันนี้เป็นไอ้ไข่นะศิษย์หลวงพ่อทวดเขาใหญ่
ครับตรงนี้เป็นสวนสัปปายานะครับ ข้างในเป็นจัดสวนดอกไม้ไว้นะฮะ สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะ ตอนที่ผมไปนี่เขากำลังก่อสร้างเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสวนขนาดใหญ่และมีมุมถ่ายรูปมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม
ขอบคุณที่ติดตามช่องพ่อบ้านอยากสบาย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ